สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดล่าเกียร์ในไอดีหลักกันนะครับ มา ต้องไปรับแพ็กเกจก่อน อ้าวลืมไปว่ารับแล้ว ใช่ เปิดกาชาเลยครับ ขอเกียร์จอต้านแล้วกันนะ อยากใส่ให้ซากุระมิกุดู จะโหดไหม มา จอต้านไหนดูซิว่าใส่ให้เรนเจอร์ตัวไหนบ้างอุ้ยใส่ให้ไทจีได้ด้วย แล้วก็ใส่ให้บอสเมื่อได้ด้วย ถือว่าโหดเลย เพราะว่า มันมี skill ฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นวินาทีด้วย นี่คือโหดเลย มีเรนเจอร์2ตัวที่ผมใส่ได้ครับ โอเค ต้องเปิดให้ได้แล้ว ต้องเปิดให้ได้แล้วงานนี้ มาเลย เปิด พอ แว่นเจาะ อาทิตย์จริงอยากได้เกียร์ธาตุใบนะ แต่ขอเจาะต้านแล้วกัน เผื่อทำให้เรนเจอร์มันโหดขึ้น แต่ถ้าได้เกียร์ถุงมืออีกทีก็ได้นะ ไปเลย เจาะต้าน เจาะทักษะออกมา โอ้โห ไม่ได้เลย6ดาว2ชิ้นแล้ว ออก ไปออกเลย ออกเถอะ โอ้โหเกลือครับ งานงอกแล้วเกลือครับ อุ้ยเสียดายรูบี้เลยเหมือนเอารูบี้ไปละลายแม่น้ำเลย เสียดายจัด ต่อไปก็เปิดเรนเจอร์ครับ มาขอซีโอนะ เปิดเลย ผมว่าจะเก็บรูบี้ไว้ไปเปิดรอคู่เทพแต่ว่าไม่รอแล้วล่ะ มา โอ้โหไม่ได้เลย มารอบสุดท้ายแล้ว ต้องได้แล้วแหละ ขอชีโองนะ ขอชีโอง ยังไม่ได้สักตัวเลยนะไอดีนี้ จะได้ไหมเอ่ย มาเลย ชีโอง โอ้โห ไม่ได้เลยครับท่าน